หรือไม่ก็นิยมถ่านไฟหรือทรายอ่อนถูควัน การแต่งกายก็ดีมาเปลี่ยนแปลงตอนรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามบอกเลิกให้ชาวบ้าน บอกเลิกให้ชาวบ้าน ไม่กินหมากเลิกนุ่งสรุเลิกนุ่งผ้าชุงกระเบนตรงนี้ผิดแล้ว นี่ผิดนิดนึง
ครับ
ว่า
อ่า
ให้ชาวบ้าน เลิกกินหมาก แต่ก่อนชาวบ้านกินหมาก
ครับ
ตรงไหนอีก
อืมอันนี้ก็
อ๋อตรงนั้นที่ว่ามาจากเขากลอยเราขีดออกเพราะว่าเขากลอยรู้สึกมันจะออกไปทางท่าข้ามสายน้ำ
สายน้ำเนี่ย
มาจากมาจากทุ่งใหญ่
หรือไม่ถ้าดูดูภาพใช่นะลุง
อืม
ดูภาพมันใช่นะ
เออก็เขียนไว้ได้ไม่มีปัญหา
ไม่ดูภาพจากไอ้ Google อ่ะ
อ่า
เนี่ย เพิ่งใช้ครั้งแรก
เออจากทุ่งไฮส่วนนั้น
<laughs> ทุ่งงายใช่ดูดู
ทุ่งใหญ่นะทุ่งใหญ่บ้านทุ่งไฮ แต่ว่าเขากลอยก็ก็มีส่วนเหมือนกันนะ นะรู้สึกว่ามันมีภูเขากว้างเอ่อขวางอยู่อันหนึ่งอ่ะมันมา มันจะ เอ่อเขากลอยมันจะกลับไปทางท่าข้ามออกไปทางควนหินนู่น สายน้ำนั้นแต่ว่า เอ่อทางทุ่งใหญ่บางหมู่ ไหลมา สู่บ้านในไร่บ้าน บ้านในไร่เลยมาถึงทุ่งรี
ครับ
ออกมาสายหนึ่ง แล้วก็เวลานี้เลี้ยวมาหลังแมคโครมาลงคลองหวะเรานี่ก็ขุดใหม่มา เป็นอ่างเก็บน้ำขุดใหม่มาลงมาลงไปหลังแมคโครแล้วมาลงเนี้ย
ใช่เอ่อที่ตรง
มาลงปลักตรงนี้
ถ้าถ้าปักธงตรงนั้นเองเนี่ย
นะ
ลุงแล้วลุงจำไอ้นั่นได้ไหมไอ้ ไอ้กรอนวัวชนของเนี่ยเออได้เออครับผมฮะ
ก็จำได้อีกต้นหนึ่งวันนั้นเนี่ยไม่ต้องเขียนว่าว่าการละเล่น
อ่า
การละเล่นเออการนิยมในชุมชนเนี่ย คนนิยมชนวัว ชนวัวชนตามทุ่งนาชนตามเออชนตามทุ่งนาก่อน แล้วมาจัดเป็นสนาม เล็กๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นสนามมาตรฐานทุกวัน แต่ก่อนก็พนันกันคนละห้าบาทสิบบาทเฮโลกันสนุกสนาน พอเวลานี้เป็นธุรกิจของการ ละเล่นหรือการ เอ่อเสี่ยงโชคการพนันเขียนการพนันก็ไม่ดีอีก
<laughs> เสี่ยงโชคเสี่ยงโชค
เสี่ยงโชคกันอีกชนิดหนึ่งยิ่งใหญ่โตขึ้นขึ้นจนถึงเป็น ธุรกิจของเป็นคน อันมีจะกิน เราเห็นรถเก๋งมันจอดเต็มหมดเวลาเนี้ยคนที่พนันกันคนห้าบาทสิบบาทก็ขาดหายไปมาอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็มีการโปรโมท ชนโค นะเป็นการโปรโมทคือโฆษณา
ครับผม
ต่างตัวต่างดีกันมาเนี่ย นะก็ยังจำได้อันหนึ่งว่า คนชื่อช่องนามสกุลนันทวงศ์ แต่งเป็นกลอน
อ๋อกำนันกำนันแดงกำนันแดงกำนันแดงเปล่า
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะมาอยู่ตรงนี้มาอยู่กับกำนันวอน คนชื่อช่องนันทวงศ์
อ๋อ มันมีคนหนึ่งมันมีคนชอบนันทวงศ์กำนันแดงก็เลย
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ผมไม่รู้แต่ว่าผมจำในบทกลอนเขา
ฮะ
คนว่าชนที่ถ้ากู้ที่เรียกว่าติดอันดับไหมกูใหญ่ๆที่ชื่อเสียงโด่งดังอ่ะ ก็เขียนไว้ว่าชื่อเสียงโด่งดังก็มีการโฆษณาใหญ่โต ก็ผู้เขียนยังจำได้อันหนึ่งว่า คนที่เขียนก็ แจกใบปลิวล่วงหน้าไปก่อน สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนโคจะชนน่ะ เหมือนกับมวย เขียนว่าฉันชื่อช่องนันทวงศ์จำนงหมาย มันต้องจดไหมเนี่ย
เดี๋ยวไม่เป็นไรอัดอัดไว้ในในช่องนันทวงศ์
จำนงหมาย
จำนงหมาย
ขอส่งเสริมเติมต่อข้อนิยาย
เติม
เชิญหญิงชายทุกคนไปชนโค ตรงวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม โปรดไปชม คลายทุกข์ให้สุขโข นายสนามสมหวังดังมะดู ได้เลือกคัด จัดโคคู่สำคัญ เร็วนะ เลือกคัดจัดโค ได้เลือกคัดจัดโคคู่สำคัญ ในวันแรกรอบเย็นเห็นประจักษ์ จะพบพักขาวยิ่งเป็นมิ่งขวัญ คือขาวยิ่งขาวของนายยิ่ง จะพบพักขาวยิ่งเป็นมิ่งขวัญ ชนกับโคดุกด้างอย่างสำคัญ เจ้าของมันชื่อลาภโปรดทราบก่อน เอาตามนั้นพอแล้วว่าไปอื่นมันมันไปไม่ถูกเลยนั่นนะเป็นตัวอย่าง เจ้าของมันชื่อลาภโปรดทราบก่อน
ชื่อโคดุกด้างไง
ดุกด้างเอ่อดุกด้างหมายความว่าสี เอ่อดำ
สีปลาดุกเปล่าสี
คล้ายๆปลาดุกด้างสีดำหัวคล้ายดำนิดๆอ่ะไม่ไม่ถึงกับดำเข้มหัวดำท้ายก็ดำจางๆไอ้ตรงกลางเนี่ยเป็นสี อะไรเป็นสีนวลนวล ก็ดุกด้างปลาดุกด้าง
แล้วอะไรที่ประดังอะไรที่โคประดังที่ชนนะคุณ
อ๋อมันจำไม่ค่อยได้แต่ว่ามันอยู่ในแผ่นนี้เหมือนกันเพราะว่าโคปาดังกับโควัวจุดชนกันที่ตลาดสดใหญ่โตคนไม่รู้กี่เป็นหมื่นหมื่นคน แต่จำได้ตอนหนึ่งว่า โคปะโคปาดัง หวังว่าจะได้แทก หวังว่าจะได้แทกแทกคือแทกอย่างนี้
แทกก็จนนะ
ในยกแรกโคหัวจุดของสุดฤทธิ์ก็จำได้แค่นั้นคนหัวจุดตกลงแพ้ติดสนาม
หัวจุกคงสุดฤทธิ์
หัวจุดหัวจุดหัวจุด
หัวจุดหัวจุด
ไม่ใช่จุกหัวจุด
หัวจุดใช่ไหม
ตัวดอน
คงสุดฤทธิ์
ของสุดฤทธิ์ตกลงหัวจุดแพ้ ครูประดังพาติดขอบรั้วสนามที่โครงหักสามที่ แพ้ไปเลย บทกลอนดับจริงบอกว่าเป็นแผ่นใหญ่ๆจำไม่หมด นานมาแล้ว แล้วก็ที่แผ่นปลิวก็มีรูปวัวชนอยู่ แจกก็มี คนแจกมากาเสียง
อืม
คึกคักใหญ่โต
เอ๊ะตรงนั้นสนามนั้น
ที่บันไดเลื่อนทุกวันนี่แหละ
บันไดเลื่อนใช่ไหม
นั่นนะ
มันพอเลยเอาพื้นที่ว่างอยู่เนี่ยเลยนะ
แต่ก่อน ว่างแต่ก่อนไม่มีบ้านคน ผมจำได้ที่โรงจำนำมันเป็นโรงฆ่าสัตว์
อ๋อโรงจำนำโรงฆ่าสัตว์เหรอ
นั่นเป็นโรงฆ่าสัตว์สมัยก่อนนานๆไม่มีบ้าน แถว โทรศัพท์กลางที่อยู่ทุกวันน่ะก็เป็นสวนยาง
ของคุณนิพัฒน์รู้สึก
ไม่ไม่ของอาจี ของเอ่อ
ของฮายี
โน่นครูชื่นพูนสุวรรณ
อ๋อครูชื่อเหรอ
ครูชื่นพูนสุวรรณนั่นนะ ครูใหญ่โรงเรียนไหนผมไม่ทราบแต่ว่าคนบ้านผม
มันเป็นไม่ฮายีแกแก
อาจีก็มาซื้อมั้งมีปลูกยางอยู่ติดกันที่โรงจำนำ
ฮายีกับครูชื่อไง
นั่นน่ะอาจีรู้สึกอาจีหมาด
ฮายีมาเนี่ย
นามสกุลจำไม่แม่น
อ๋อของสองคนเนี่ย
นั่นนะ
ถัดไปรู้สึกของคุณนิพัฒน์เนี่ยรู้สึก
คุณนิพัฒน์ก็อาจจะอยู่ฝั่งนู้นมั้งที่ที่นั่นศรีกรินแถวนั้น
เออ เออสีคลิน
ผมไม่รู้ตรง
โคหัวจุดนี้รู้สึกกำนันวอนตัดหัวเอ่อกำนันวอนตัดหัวไปใช่ไหม
ของกำนันวอนของกำนันวอน นั่น
หัวจุด จำได้เด็กๆเห็นอยู่
ไม่จัดว่าเอาเขาไว้บอกเอาเขาไว้ยังมีอยู่
อืม
ที่บ้านกำนันวอน
ครับ ไม่รู้ตอนนี้เอาไว้ไว้ไหนแล้ว
ไม่ทราบแต่ก่อนอยู่โน่น
อยู่ตรงไหน
ใหญ่ ดีทั้งคู่
ครับ
คนเก็บค่าสนามได้ไม่รู้เท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นค่าเข้าชมประมาณห้าบาทสิบบาทเนี่ย
อาบาทบาท
แล้วของนักขั้นตรงนี้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ นักขั้นตอนนี้ค่าเข้าเข้าชม
คลั่นไม่ก็ไหน
ตรงนี้สนามตรงนี้ใกล้ๆ
เออไม่ไม่ทราบไม่ทราบผมไม่ได้ดูว่าจนไม่ได้เข้าแต่ว่าเด็กๆมันเคยมาดูตั้งแต่ว่าจุดเนี่ยมาดู พอมาถึงทางรถไฟ คน เต็มแล้ว
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮะ แล้ว หัวจุด ตรงอืม เอ๊ะแล้วตรงสามสิบเมตรนี่กำนันวอนเลี้ยงวัวอยู่นะได้ข่าว
ก็ที่เลี้ยงวัวตรงนั้น
ทั้งนั้นใช่ไหม
นี่เพิ่งจะตัดตอนนี้หรอกถนนตอนนายกเล่งเป็น
อ๋อ
นายกนี่ พี่น้องแกตรงนั้นเนี่ยแถวนั้นไม่คนอื่นตัดไม่ได้
เออใช่แต่นั้นเออครับผม
พี่น้องนายกเล่ง
เห็นตรงนั้นก็ขออยู่ในตรงอะไรตรงไอ้ไอ้ตรง ที่ก็เรียกฟาร์มจระเข้อะ แกขอตัดถนนตรงนั้น
อ๋อนั่น เออนั่นนั่น
เออเห็น
แต่ว่าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่นายกเล่งผมถือว่านายกเล่งก็ มีหัวก้าวหน้าใช้ได้
ครับ
นะ เพราะว่าแกตัดสามสิบเมตรถูกว่าจังเลยตอนนั้น
อืม
เวลานี้ก็ว่ายังแคบอยู่
ครับ
ก็ว่าอีกแบบเวลานี้นะยังแคบไปอ่ะ
อืม
แต่ก่อนตัดไปไหนตั้งสามสิบเมตรนะนะ ถือว่าผมยังชมแกว่าโอ้นายกเร่งนี่เป็น หัวก้าวไกลเหมือนกันคิดว่าสามสิบเมตรนี่ แล้วชาวบ้านที่ไปขอที่ดินเขาอย่างว่าว่าตัดไปไหนแต่เวลานี้พอเปลี่ยนมือแล้วคนข้างเคียงบอกยังแคบไปต้องกว้างกว่านี้ใช่ไหม
เอ๊ะสมัยนายเลี้ยงเขมภูสิทธิ์ด้วยป่ะที่วางแผนกัน
ก็ก็ชัยการอะไรพวกนี้
ชัยการใช่ไหม
เออคงจะรุ่นนั้น
ครับ
ผมไม่ทราบแต่ว่าจำได้ว่านายกเล็ก ถูกด่าเยอะ ว่าที่ดินพี่น้องแกทั้งนั้นนะ
ครับ
แต่คนอื่นตัดไม่ได้ผมว่าทำไมแกตอนนั้น
เอ๊ะลุงแล้วสงสัยนิดนึงทำไมบ้านคลองหวะไม่มีวัดประจำหมู่บ้านอ่ะ
เอาไม่มีอยู่วัดคลองเรียน
ไม่มีใช่ไหม
คลองเรียน
ไปใช้ที่ไหนส่วนใหญ่
คลองเรียน
วัดคลองเรียนเป็นหลักไง
เป็นหลัก
แล้ว
เดิมๆวันนี้เพิ่งสร้างขึ้นทีหลังวัดชินวงศ์นี่
แล้ว อ๋อ ชินวงศ์ที่ตรงไหนตรงบ้านพุเนี่ย
บ้านรู้
แล้วตรงนั้นไปใช้บ้างว่าวัดปะกิม
ไป
ไปเหมือนกันเนี่ย
ปักกริม สอบสวนมาปักกริมเนี่ยพอปักกริมคนเขาว่า
วัดปะกิมนี่มันมันอยู่ในเขตเขตคอหงหรือเขตที่นี่
แต่ก่อนเป็นก่อหงเลยแต่ว่าเพิ่งติดเทศบาลนครหาดใหญ่ไป
อ๋อแต่ก่อนอยู่ในถือว่าอยู่ใกล้ชุมชนมากสุดเนี่ย
อยู่หมู่เนี้ยหมู่เดียวกัน
อ๋ออยู่หมู่เดียวกันเนี่ย
หมู่เจ็ดเนี่ย
อ๋ออยู่หมู่เจ็ดอ๋อก่อนย้ายไปของอ๋อหมู่เจ็ดเดิมใช่ไหม
หมู่เจ็ดเดิมหมู่เจ็ดเดิมเนี่ย มันเรียกว่าบ้านปลักกริม
อืมปลัก
ปลักปลักปลัก
ปลักไอ้ปลักไอ้ที่เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรใช่ไหม
นั่นน่ะปลักลออนากาศกอปอข้างหน้า
เออ ที่เลี้ยงวัวใช่ไหมกิมตัวไหนกิมชื่อคนป่ะ
ปลัก กริมปักกริมก็กอรออีมอ
เออ
กริมปักกริม
กิมนี่ชื่อชื่อกิมป่ะ
ไม่ไม่ทราบผมไม่ทราบตรงนี้
ไม่ทราบเนี่ย
ปลักกริมน่ากลัวเป็นเจ้าของ เรียกกริมหรือว่า ปลักที่มีลูกปลากริมก็ได้ไม่แน่ปลากริมมันปลากัดแต่แต่ก่อนคนเรียกปลากริม
อ๋อ กิมนี่อ๋อประกาศเลยอืม
ผมน่าน่ากลัวจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อครับ
ความเป็นมาเนี่ยไม่ชัดน่าจะมาจาก หลักที่มีลูกกลิมปลากริมหรืออะไรก็ไม่ว่า
กิมรอเรือป่ะกิม
รอเรือ
รอเรือเนี่ย
รอเรือรออีมอ
อืม ปักกิม
ขนมปลากริมมันเนี่ย
เออเอออ๋อ
ขนมปลากริม
ไม่เคยเห็นแล้วนะขนมไปกิม
มันมันไม่รู้จักผม
เออขนมปักกิม
แต่ว่า เราก็คุยกันอยู่
อืม
ขนมปลากริมไข่เต่า อะไรว่ากันนะ
อืม
เราเขียนกว้างๆเลยนะอย่ากระทัดรัดเพราะเราไม่รู้จริงด้วย เขาเรียกตามกันมาว่าปลากริมน่าจะมาจากปลักที่มีปลากริม เยอะๆปลากริมสมัยก่อนก็คือใกล้ๆปลากัดหรือปลากัดนั่นเอง
เด็ก
เพราะว่าชาวบ้านไปหาลูกกริมตามจริงไปหาลูกกัดปลากัดเนี่ย
ๆลูกกลิม อ๋อลูกประกัด เอ๊ะแต่นั้นตอนนั้นเด็กสมัยนั้นมีเริ่มมีการชนไอ้กัด
จนว่า
ไม่ไม่ประกัดเริ่มมีกันเล่นกันเลยไง
เอาปลากัดตั้งแต่โบราณ
อ๋อโบราณเลยใช่ไหม
โบราณเล่นกันมา
ตอนนั้นยังไม่มีลูกหม้อไง
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไง
ลูกทุ่งเขาเรียกว่าลูกทุ่งไปหากัน
ลูกทุ่งไง
ถึงนู่นที่ดังๆอยู่ลานเซย น้ำมอมนู่นแหละ
ละ อ๋อ
มีชื่อเสียงปลากัดลานเซย
มองครับ
ปลากัดควนลัง มันเป็นเป็นบ้านบ้านเป็นปลากัดบ้านพลุเนี่ย เพื่อความสนุกการพนันไม่เท่าไหร่สองบาทหนึ่งบาทเขาก็เล่นกันสนุก มีเวลาว่างเขา หลังจากเก็บเกี่ยวทำนาแล้ว มันเป็นหน้าหน้าแต่ก่อนแต่ทุกวันนี้ไม่มันมีตลอดมันผสมออกมาได้ แต่ก่อนเป็นหน้าโนนเดือนหกเดือนหกพอฝนตกอาใหญ่มาก็ลากัดมันไปตีเคงก็ไปช้อนเอาไว้ ตอนเช้าเช้าพอขนาดแปดโมงขนาดเนี้ยเราไปหาปลากัดมันก็ขึ้นเคงก็ไปช้อนเอา จับมาในเคง ในเคงคือรังของมัน
ต้องดูวอร์ดหรือเปล่าหรือไม่ต้องดูวอร์ดก่อนเลย
ไม่เป็นที่ก็บอกเป็นที่เป็นที่
อ๋อเป็นที่ไง
ที่ ปลาต้น
อืม
กัดเก่งเป็นที่ที่ นั่นแหละที่ขึ้นชื่อก็ลานไซนะ ปลากัดลานไซ
ลานไซนี้ดังที่สุดเลยไง
นาบ อำเภอนาหม่อม ในช่วงที่ผมได้ยินนะนะผม